สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนลูกปืนลูกรอกนะครับของ D-Max นะครับ สี่ เจ เค นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Highlander นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ครับ เสียงก็จะเป็นตามคลิปแบบนี้นะครับ ก็จะดังขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็คือตรวจเช็คแล้วก็คือเป็นที่ลูกปืนลูกรอกนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีนะครับลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ ด้ามขันฟรีนะครับ แล้วก็เป็นลูกบล็อกสำหรับ รองนะครับ ตัวลูกรอกนะครับ ในการถอดลูกปืนออกนะครับ นะครับ ขั้นตอนแรกก็นะครับทำการถอดนะครับ ฝาปิดนะครับ ฝาครอบเครื่องนะครับ แล้วก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ คลายน็อตยึด ตัวลูกรอกนะครับ ตัวนี้คลายให้หลวมนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ลูกบล็อกนะครับ เบอร์สิบสองนะครับ คลายน็อตปรับตึงนะครับ คลายจนสายพานหย่อนนะครับ สามารถถอดตัวลูกรอกได้นะครับ ก็คือหย่อนจนถอด สามารถปลดสายพานได้นะครับ เนี่ยขันลงเรื่อยๆครับ ลูกรอกจะ เลื่อนตัวลงนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เลื่อนตัวลงแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถนะครับ ถอดสายพานนะครับ นี่ครับ ถอดสายพานออกจากตัวลูกรอกได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็นะครับ คลายน็อตยึดนะครับ ออกมาเลยนะครับ นี่ครับ ถอดออกมานะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นน็อตตัวเมียนะครับ แล้วก็ ดึงนะครับ ชุดลูกรอกนะครับ ตัวนี้จะมีบูชรองด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีฝาปิดนะครับ ชุดจังหวะที่ดึงต้อง ระมัดระวังนิดนึงครับ เพราะว่าถ้าร่วง ลงข้างล่างก็จะเอาออกยากนะครับ นี่ครับ นี่เป็นบูชรองแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือสังเกตตัวลูกรอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝายางนะครับ ถ้าเราซื้อมาเปลี่ยนนะครับต้องเป็นฝายางเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็หมุนดูก็สะดุดมือนะครับ ไม่หมุนหมุนไม่ลื่นนะครับ นี่ครับ หมุนก็สะดุดมือนะครับ มีเสียงนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีเบอร์ลูกปืนบอกนะครับ นี่ครับ อยู่ที่ ฝายางนะครับ นี่ครับ สังเกตดีๆนะครับ ก็จะเป็นเบอร์นะครับ หกสองศูนย์สามนะครับ นี่ครับ ก็ทำการซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ต่อไปก็เราเราก็จะทำการถอดตัว ลูกปืนเก่านะครับ นี่ครับ ก็ใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์สี่สิบหกนะครับ รองแล้วก็ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ ดันตัว ลูกปืนนะครับแขวนวงในนะครับ แล้วก็ใช้ไฮดรอลิกนะครับ กดนะครับ หรือจะเคาะก็ได้นะครับ นี่ครับอัดลงเรื่อยๆนะครับ ก็อัดลงจน มีแรงดันประมาณหนึ่งนะครับลูกปืนก็จะเลื่อนลงนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับลูกปืนหลุดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับบ่าในตัวนี้ต้องทำความสะอาดนะครับ นี่ครับส่วนลูกปืนก็ นะครับตามสภาพนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ ทำความสะอาดนะครับบริเวณ เสื้อนะครับเสื้อในนะครับเช็ด คราบดินนะครับ คราบสนิมต่างๆนะครับเช็ดออกให้หมดนะครับ นี่ครับให้สะอาดเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็หาลูกบล็อกมาลองทำบริเวณบ่าบ่าตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นบ่าที่เราจะกดตัวลูกปืนลงนะครับ เราจะไม่กดที่ปีกของ ร่องสายพานนะครับจะทำให้เสียรูปนะครับเพราะว่าเป็นเหล็กบางๆนะครับ หรือจะใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์สี่สิบเอ็ดลองแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับลองแบบนี้นะครับแล้วก็ ส่วนลูกปืนใหม่นะครับกับลูกปืนเก่านะครับก็ ลักษณะแบบนี้นะครับเราก็ ซื้อฝายางมาใส่นะครับ ซึ่งบางท่านถามใช้ฝาเหล็กได้ไหมก็ได้นะครับฝาเหล็ก แต่ว่าอายุการใช้งานก็จะ ไม่นานเหมือนฝายางนะเพราะว่า ร่องนะครับร่องฝาเหล็กนะครับจะมีจะมีร่องบริเวณแหวนวงในนะครับทำให้น้ำฝุ่นเข้าได้นะครับ จากนั้นก็ใส่ลูกปืนลงไปนะครับบริเวณเสื้อนะครับแล้วก็ใช้ ผมใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์สามสิบนะครับซึ่งจะพอดีนะครับกับ แหวนวงนอกของลูกปืนนะครับ นี่ครับก็ กดลงไปเรื่อยๆนะครับ ลูกปืนก็จะลงไปนะครับบริเวณเสื้อนะครับ ก็ถึง กดได้ถึงตำแหน่งนะครับ จะมีตำแหน่งที่สนิทพอดีนะครับก็ นี่ครับ กดลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับซึ่งจะบริเวณใกล้เสื้อเราต้องขยับนะครับ ตัวลูกบล็อกนิดนึงนะครับอาจจะกดโดนเสื้อทำให้เสียหายนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ตรวจสอบนะครับความเรียบร้อยนะครับ นี่ครับต้องด้านหลังต้องสนิทแบบนี้นะครับ นี่ครับส่วนด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับหมุนดูต้องไม่ติดขัดนะครับ ก็ทำการประกอบนะครับ จากนั้นก็ใส่บูท นะครับด้านหลังนะครับ ฝาปิดนะครับ ด้านหน้านะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ บริเวณ ตำแหน่งเดิมนะครับสอดเข้าไปในแกนของ ลูกรอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ใส่น็อตตัวเมียเข้าไปนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ ใส่สายพานนะครับ ให้ตรงร่องแล้วก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ ขันเร่งนะครับ น็อตปรับตั้งนะครับ จน ตึงนะครับ ตามที่เราพอใจนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ตึงมากไปก็ไม่ดีนะครับ นี่ครับถ้าหย่อนถ้าหย่อนก็สายพานดังนะครับ ก็พอประมาณนะครับ นี่ครับใช้มือกดดูนะครับเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กดดูเป็นระยะนะครับ นี่ครับ ผมใช้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่ครับ ขันนะครับ น็อตยึดลูกรอกนะครับตัวนี้ขันให้ตึงนะครับ นะครับซึ่ง ค่าปอนด์ก็ ตามดูในคลิป ที่ผ่านมาได้ครับผมลงไว้นะครับ ก็ขันเข้าไปนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็สตาร์ทเครื่องนะครับ ดูการเต้นของสายพานนะครับถ้าไม่มีสิ่งผิดปกตินะครับก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ